สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero นะคะ ในคลิปนี้ค่ะก็พบกับเนิร์ดซึ่งเนิร์ดก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะ ไปเลือกหุ้นการบ้านกัน หุ้นการบ้านคืออะไรก่อนนะคะ หุ้นการบ้านก็คือหุ้นที่สามารถนำไปวางแผนการเล่นได้ในวันถัดไปค่ะ แล้วเราจะหาหุ้นการบ้านได้จากไหนล่ะ แน่นอนว่าใครที่เล่นหุ้นกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะคะ จะต้องมีหุ้นที่อยู่ใน favorite บ้างแหละ เราจะนำหุ้นพวกนั้นนะคะ มาดูทรงกราฟกันว่าทรงกราฟมีจังหวะให้วางแผนการเล่นไหม และเราเนี่ยจะมีโอกาสที่จะสามารถทำกำไรกับเขาได้หรือเปล่า และแน่นอนว่าทรงกราฟเนี่ยในหุ้นมีอยู่หลากหลายรูปแบบมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นย่อในขาขึ้น หุ้นที่วิ่งลงมาใกล้กรอบแนวรับและแบบลุ้นเด้งสั้น หรือว่าหุ้นที่ราคาเนี่ยวิ่งขึ้นไปจ่อแนวต้าน และมีโอกาสที่จะ break high ไปได้ค่ะ ก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบด้วยกัน ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วแหละว่าชอบทรงกราฟแบบไหนแล้วก็ถนัดแบบไหนนะคะ แต่ว่าในวันนี้ค่ะทรงกราฟที่เนิร์ดเลือกมาค่ะจะเป็นหุ้นย่อนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิธีการเล่นหุ้นย่อเนี่ยดูยังไงเนาะ ก่อนอื่นเราก็เปิด favorite เราขึ้นมาก่อน แล้วก็มาเลือกไล่ดูทีละตัวเลยนะคะ ว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยที่เป็นเทรนขาขึ้นแล้วกำลังย่อตัว นี่คือทรงกราฟของ NSL นะคะ มาดูจังหวะที่เราจะได้ซื้อกันว่าจะเป็นจังหวะไหน เอาตั้งแต่อดีตเลยนะคะ ราคาเนี่ยมีการยืนพักตัวค่ะ พอยืนพักตัวเสร็จปุ๊บก็มีการกลับตัวได้ มีขึ้น มีพัก มีทะลุ สังเกตว่าในช่วงที่ราคาทะลุแนวต้านมาได้นะคะ หรือว่ากลับตัวเนี่ยเขาจะมี volume เข้ามา support ค่ะ ซึ่งจังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่คนให้ความสนใจนะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่วางแผนการเล่นเลย เพราะว่าการกลับตัวรอบแรกอาจจะไม่ผ่านก็ได้ อาจจะเสียทรงไปเลย หรือว่าอาจจะ break high ได้ต่อ เพราะฉะนั้นจังหวะที่น่าสนใจที่สุดก็คือตอนราคา break high รอบที่ 2 หรือว่าเป็นเทรนขาขึ้นไปแล้วนั่นเอง ซึ่งสำหรับตัว NSL เนี่ยเขาก็มีการขึ้นพักทะลุพักแล้วก็ทะลุ ซึ่งโซนนี้เป็นการทะลุรอบที่ 2 นะคะ ยืนยันเทรนขาขึ้นเรียบร้อย และจังหวะที่เราจะได้ซื้อค่ะ ก็คือจังหวะที่ราคาย่อตัวลงมานั่นเอง ซึ่งเขาก็ย่อลงมาเรียบร้อย เราก็ซื้อให้เรียบร้อยนะคะ และวาง stop loss ค่ะไว้ที่ high low ก่อนหน้า ส่วนแนวต้านหรือว่าโซน take profit ของเราก็มองที่แนวต้านเดิมนะคะ ซึ่งโซนนี้อาจจะ RR ไม่คุ้มเท่าไหร่ จังหวะนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วแหละว่าจะทำยังไงนะคะ จะ take profit ออกมาเลยหรือว่าจะถือ run นะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยก็ยก high ยก low ไปเรื่อยๆนะ และมีการย่อลงมา การย่อลงมาชุดนี้ค่ะก็ซื้อได้อีกรอบนะคะ พอซื้อเสร็จปุ๊บก็ใช้ stop loss ที่ high low เหมือนเดิม และราคาก็วกกลับไป test แนวต้านก็ take profit ออกมาค่ะ และหลังจากนั้นเราก็ไปหาจุดที่จะซื้อกันใหม่ ซึ่ง ตรงนี้นะคะต้องบอกว่าราคาเนี่ยเบรกไปได้แรงมากพอสมควรเลยเพราะว่าเนี่ยนับเป็นขาเดียวเลยนะเด้งขึ้นมาชุดนี้ แล้วราคาเนี่ยย่อลงมา จังหวะนี้เราต้องคิดแล้วแหละว่าเราจะวางแผนการเล่นหรือเปล่าพอเทียบจาก stop loss กับทุนนะตรงนี้นะคะอยู่ค่อนข้างไกลกันเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่ากลัวตกรถนะ เนื่องจากว่าเทรนเนี่ยยังไม่ได้เสียทรงใช่ไหมถ้าเรากลัวตกรถเราจะต้องมีเทคนิคนิดนึงนะคะ แบ่งไม้ได้ค่ะ อย่างโซนนี้เราแบ่งไม้ซื้อก่อนไม้แรก พอซื้อเสร็จปุ๊บราคาเนี่ยโอ้โหทะลุต่อไปได้เลยไปถึงแนวต้าน แบบนี้เราก็ take profit ออกไปได้เลยนะคะ แต่ว่ากำไรเนี่ยเราก็จะได้แค่ไม้เดียวนะคะ และล่าสุดเนี่ยราคาเนี่ยกำลังย่อลงมาเลย ถามว่าซื้อได้หรือเปล่า แล้วก็จะใช้ stop loss ตรงไหน ลองดูทรงกราฟกันเอาเองละกันนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคการเล่นหุ้นย่อนั่นเอง หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆค่ะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Money Hero กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ